อังกฤษคะ
ครับ
ในตอนแรกอังกฤษบอกเราคุณแม่คือแรงบันดาลใจให้อังกฤษมาแข่ง MasterChef ประเทศไทย
ใช่ครับ
ตอนนี้อังกฤษเข้ามาเป็น หก คนสุดท้ายในรอบรองชนะเลิศแล้วรู้สึกอย่างไร
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนความฝันมันใกล้ความจริงมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าปกติเวลาผมคุยกับคุณแม่ก็คือจะคุยเรื่องอาหารบอกเขาอยู่ตลอดว่าแบบอยากมีกิจการหรืออยากทำอะไรที่เกี่ยวกับอาหารเป็นของตัวเองก็คือตอนนี้มันเหมือนแบบสิ่งที่เราเคยฝันที่เคยคุยกับคุณแม่ไว้มัน มันใกล้เข้ามาแล้วครับ ถึงแม้ว่าแม่จะไม่อยู่แล้วอะเราก็เอาความที่เราคุยกับแม่เนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจในการเดินมุ่งหน้าทางสายอาหารต่อไป
ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ดิฉันเชื่อว่าคุณแม่มองและให้กำลังใจอยู่
ครับขอบคุณครับ แม่คงดูอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งถ้าแม่รู้แม่ก็คงแบบภูมิใจอะที่เรามาถึงรอบนี้แล้วอะ
อย่าลืมนะครับ คุณทำเมนูนี้เสร็จเมื่อไหร่ ต้องรีบกดหยุดเวลาทันที ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับเชฟ
อังกฤษยังเหลืออีกกี่องค์ประกอบครับ
จริงๆเราเค้กกำลังอบอยู่ครับ
มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เวลาก็ใช้ไปเยอะแล้วแต่ว่าเค้กยังไม่สุกยอมรับว่ามันผิดแผนเลยนะเราควรจะเสร็จแล้วแต่ว่าคือเค้กยังอบไม่สุก
เวลาเนี่ยมันไม่หยุดรอคุณนะครับต้องเร่งแล้วนะครับ
โอเคครับ เครียดนะคิดว่าเวลาในรอบที่สองมันจะเหลือน้อยลงแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วไง คือเราก็มั่นใจในจานของเราแหละแต่ว่าเราแค่กลัวว่าคณะกรรมการจะไม่เข้าใจสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอคือเค้กเรามันเป็นเค้กคาวเราไม่ได้แบบเป็นเค้กหวาน
อังกฤษใช้เวลาแข่งแรก ห้าสิบเอ็ด นาที เหลือเวลาในการแข่งครั้งที่สอง ยี่สิบเก้า นาทีเท่านั้น ถ้าคุณไม่ชนะนี่ลำบากเหมือนกันนะ มันมีอะไรบ้าง
อันแรกที่ทำก็คือจะเป็นเค้กตับนะครับเอาไปทำเหมือนเป็นพาเต้เซียก่อนกับหอมแล้วก็ไปปั่นใส่แป้งเค้กใส่ไข่ทำเหมือนเค้กเลยครับตับอีกอันหนึ่งเซียแล้วก็เอาไปปั่นกับนมข้นรสช็อกโกแลตเพื่อทำเป็นช็อกโกแลตตับมูสแบ่งเป็นสองส่วนอันหนึ่งเอาไปผสมกับฝอยทองผ้าคีริ้วเอาไปทำคล้ายๆคาราเมลครับใช้มัชเมลโล่เป็นความหวานครับอีกตัวหนึ่งหอมซึ่งเอามาทำเป็นแยมโดยใส่กับลูกอมครับก็จะมีความเปรี้ยวหวานทานด้วยกันครับ
ไปลองครับ
คือเราทำอะไรไม่ได้แล้วมันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วก็ลุ้นอยู่ว่าองค์ประกอบมันจะเข้ากันรสชาติของเรามันจะดี
อังกฤษครับ องค์ประกอบของคุณเนี่ยคุณมีเค้กตับที่ยังมีเนื้อสัมผัสของตับอยู่ เมื่อกินเข้าไปแล้ว มันจะหอมเลย ไม่คาวเลยครับ แยมลูกอมเนี่ยมันมีรสเปรี้ยวเหมือนเป็นแยมจริงๆ ปิดท้ายด้วยตับที่ใส่ในฝอยทอง รวมกับทุกอย่างเข้าด้วยกัน เยี่ยมครับ
ขอบคุณครับ เขาเข้าใจคอนเซปต์ของเราแล้วอาหารรสชาติมันออกมาดี
อังกฤษครับทำเป็นเค้กขึ้นมาเนี่ยกินคล้ายๆเหมือนกับเป็นปาเต้ของยุโรป รสชาติดีมาก ตัวที่เป็นแยมจากหอมกับลูกกวาดกินคู่กันแล้วเปรี้ยวหวานกำลังดีตัวที่เป็นมูสกินคู่ไปกับผ้าคีริ้วที่ใส่มัชเมลโล่เข้าไป ไปด้วยกันได้ดีมีรสสัมผัสให้เคี้ยวเหมือนกับหนังหมูหรือหนังวัวอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน จานนี้บอกได้เลยว่า ลงตัวมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
ทีแรกก็กลัวๆอยู่ฝอยทองผสมกับมูสตับนะมันจะไหวไหม แต่มันกลายเป็นการทอนความหวานเจี๊ยบของฝอยทองลงไป และจานนี้ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเค้กตับมูสตับ ไม่คาวเลย เก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับฟังจากคอมเมนต์เราก็มีลุ้นเข้ารอบ final ไปเลยเฮ้ยมันต้องเป็นเราสิ
อย่างที่รู้กันนะคะว่าในพวกคุณทั้งหกคนนี้จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ทำอาหารได้ดีที่สุด จะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นคนแรก
คิดว่าคณะกรรมการน่าจะคิดหนักเลยค่ะจากที่ฟังมันก็ดูสูสีมากจริง
แค่คิดว่าเราคงต้องไปลุ้นกับแบรดกับแหม่มเราก็มีสิทธิ์ลุ้นนะ
และคนที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นคนแรกก็คือ
เข้า final คนแรกมันต้องเป็นผม
คือลุ้นมากจะเป็นเราก็ได้
กลั้นหายใจเลยนะเพื่อที่จะฟังว่าเป็นชื่อเราหรือเปล่า
อังกฤษค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณอังกฤษด้วยครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นคนแรกขอเชิญขึ้นไปรอบนชั้นสองได้เลยครับ
มันเหมือนความฝันอยู่เลยอะที่เราพยายามที่ทำให้มันดีที่สุดในทุกๆวีคมันพาเราถึงตรงเนี้ยมันไม่ได้ฟลุกนะเราตั้งใจจริงๆ
Haley Konya, H group.